สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้สายแล้วครับ ยังไม่เจอตัวผึ้งเลยครับ ออกมาจน จนจะเที่ยงอยู่แล้วครับ ขี่รถมาเรื่อยๆ นี่ก็กะว่าจะมาแวะหาดูตามนี่ครับ ตามที่ต่ำๆ ตามต้นปอต้นตะขบนี่ครับ เผื่อจะมีบ้างครับ เมื่อกี้ตรงนี้ดูแล้วครับ ไม่มีครับ เมื่อกี้ผมขี่รถมาตามทางเนี่ยครับ ขี่รถมาจอดไว้ร่ม ไม่รู้วันนี้ผลงานจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปติดตามลุ้นกันต่อไปครับ อาศัยร่มต้นกล้วยครับ ข้างข้างทางครับเลาะทางเข้าไร่เข้านาเขาครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเดินดูข้างหน้ากันครับ แถวแถวเนี้ยครับ ผมเคยได้ครับ ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่า มาซ้ำที่เดิมครับ นานแล้วครับ ไม่ได้เข้ามาเป็นเดือนหรือเดือนกว่าหรือประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ ไปครับ ไปลุ้นดูว่าจะจะมีหลงเหลืออยู่อีกหรือเปล่าครับ เขตนี้ก็พอมีพาล่าผึ้งอยู่พอสมควรครับ ไปครับ เดี๋ยวลองไปเดินดูแถวๆนี้กันครับ แถวข้างหน้านู้นนะผมเคยได้ครับแล้วเลาะคลองไปนู้นนะ ช่วงนี้ผึ้งจะลงหมกอยู่ที่ต่ำๆครับลกๆอย่างเงี้ยครับ ต้องแหวกดูดีๆครับ เช่นอย่างเงี้ยเป็นต้นเลยครับ ต้องดูให้ดีเลยครับ มันมีต้นไม้ล้มๆเอ็นๆอยู่ ตามเลาะริมๆน้ำครับ ต้องดูให้ดีครับ ช่วงนี้ไม่กิไม่ผึ้งตัวผึ้งนี่ไม่มีออกกินดอกหนามมะยราบเลยครับ บอกไว้ก่อนเลยครับสำหรับปีนี้ไม่ออกกินเลยครับ ดอกมะยราบเป็นเดือนมาแล้วครับ บางที่กินเหมือนกันครับ แต่กินตอนนู่นเลยครับเที่ยงๆนู่น มาแปลกเหมือนกันครับปีนี้ เห็นมีตัวมิมอยู่สองสามตัวครับแถวๆนี้น่าจะมีมิมอยู่ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับคุณลุ้นเอ้ยลุ้นดู แล้วเลาะ <laughs> พูดผิดพูดถูกพูดไม่ชัดเจนแล้วครับ นี่ครับต้นเอ็นเอ็นเนี่ยน่ามีครับเดี๋ยวต้องแหวกดูดีๆครับ ตามพุ่มไม้อย่างเงี้ยครับ อาจจะซุ่มอยู่เบ้อเร่อก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ อืมจะแหวกดูตรงไหนได้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้โหลึกครับจะแหวกดูเนี่ยครับต้นเอ็นเอ็นครับมันมองไม่เห็นครับ อืมลำต้นอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ยยัง มองไม่เห็นครับไม่รู้มีผึ้งหรือเปล่าแต่ก็น่า น่าลุ้นครับยังมองไม่เห็นลำต้นครับต้นเอ็นไปจากไหนไม่รู้เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวสักครู่ครับ อ่าไม่มีครับไปออกไปครับไปดูทางนี้กัน ต้นนี้ไม่มี เมื่อเช้าขี่รถออกมาจากบ้านอย่างหนาวเลยครับ มาตอนนี้ร้อนซะแล้วเหงื่อเริ่มออก <laughs> น้ำมัน น้ำมันพายเริ่มเย้ยครับเริ่มเริ่มย้อยครับ พูดผิดอีกแล้วพูดไม่ชัดอีกแล้ว เนี่ยครับดอกหนามมะยราบ ถ้าเป็นทุกปีครับเหมือนเหมือนอย่างปีที่แล้วนะครับ เช้ามานี่ตัวกินเพียบเลย ปีนี้ไม่เห็นเลยครับแทบจะหายากตัวผึ้ง นี่ครับต้องอาศัย บุกอาศัยลุย แหวกแหวกส่องส่องดูตามอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันนะครับเพราะผึ้งมันหายาก ผึ้งมันหายากขึ้นก็ไม่ก็ไม่ค่อยได้จะได้มีคลิปครับ อุ้ยจะตก เนี่ยครับต้องหาที่อย่างเงี้ยครับแหวกดู ไม่มีครับไปครับออก โอ้ย เดี๋ยวดูไปข้างหน้านี่สักหน่อยครับข้างในคงไปไม่ไหวครับรก น่าจะลุยไม่ไหว ดูตรงนี้ก่อนครับ ลุ้นๆด้วยกันครับลุ้นๆลุ้นๆแม่มันน่าเกาะจริงๆไม่มีครับไม่อยู่ ถอยครับถอยดูที่ใหม่ไปเรื่อยๆครับ ท้อได้แต่ห้ามถอย <laughs> ไอ้ดอกพันนี้ตัวผึ้งชอบกินมากนะครับที่สายมา เนี่ยครับ ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรครับผมไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน ปีที่แล้วนี่ถ้าช่วงเนี้ยเวลานี้ประมาณสี่ห้าโมงเช้านี่โอ้โหตัวเพียบเลยครับตัวผึ้ง ปีนี้ไม่เห็นมีเลยครับตัวผึ้ง ไม่มีกินเลยตัวไม่ออกจากรัง ประมาณนั้นนะครับ บางที่ ไม่เห็นตัวผึ้งก็ขี่รถเลยกันไปเรื่อยๆครับแต่ไม่รู้ว่ามีผึ้งหรือไม่มี มีนะครับบางครั้งอาจจะมีซุ่มอยู่ครับ เพียงแต่เราไม่เห็นตัวมันเท่านั้นเองครับ พรานผึ้งส่วนมากเขาจะดูตัวครับเป็นหลักเลยครับ จะไม่ค่อยเดินค้นสักเท่าไหร่ เนี่ยครับหน้ามีตัวผึ้งครับ ดอกอันนี้ครับชอบมากเลยครับสำหรับตัวผึ้ง เดี๋ยวตรงนี้ไม่มีก็ต้องย้ายที่ใหม่หาไปเรื่อยๆครับไปอีก ประมาณ สี่ห้า กิโลข้างหน้าครับ แล้วก็จะหาทีนึงตามจุดครับจุดที่เคยหาครับ โอ้นี่รอยเขาลงไปทำอะไรในชั้นกิ้งดิ้งเนี่ยครับ เนี่ยครับ น่าจะลงไปด้วยไม่ได้แล้วชันกิ้งดิ้ง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูต้นนี้กันครับต้นเอ็นนี่ครับพุ่มนี่ครับตรงปลายมีดผมชี้นี่เลยครับไปครับ เผื่อจะซุ่มอยู่ครับไม่แน่ครับ นี่ครับสำคัญมันรกนี่แหละครับ รกมากๆดอกคอมมิวนิสต์ติดเสื้อติดผ้าน่าดู เข้าหูเข้าตาครับดอกไม้ดอกคอมมิวนิสต์ มาดูต้นนี้สักหน่อยเผื่อจะอยู่ เผื่อจะเกาะ มีบ่หนอ โอ้ยไม่มีครับ ไม่มีไม่เกาะ น่าจริงๆ อืม เดี๋ยวย้ายที่หาไปกันเรื่อยๆครับวน วนรอบนึงครับ หนึ่งรอบน่าจะครบหนึ่งวันพอดีครับเข้าบ้านครับ ดอกสับเสือก็ไม่มีตัวกินเลยครับ เนี่ยครับ ตามธรรมดานี่ ระยะเนี้ยตัวออกแล้วครับออกกินดอกสับเสือ ข้างในนู้นลุยไปไม่ไหวครับโลกเกินครับ ไปครับถอยครับถอยไป หาที่ใหม่ย้ายที่ใหม่ครับ ไอ้รถจอดอยู่เนี่ยครับ ธงขาวๆนู้นน่ากลัวจะดักหนูหรือปลูกต้นไม้อะไรสักอย่างครับ แถวนี้จะเป็นอ่า เผ่าชาวเขาอยู่เยอะครับเขตข้างหน้าครับหมู่บ้านชาวเขาครับ คนไทยก็มีครับปนอยู่ เล็กน้อยครับ ส่วนมากก็จะเป็นชาวเขาครับ ชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงประมาณนั้นนะครับ อาศัยอยู่แถวๆพื้นที่นี้ครับเยอะอยู่ครับเป็นกลุ่มใหญ่อยู่ครับ ก็น่าจะเป็น ร้อยหลังคาเรือนนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูที่ใหม่กันต่อครับ ย้ายที่ครับย้ายที่ไปครับ ย้ายที่มาใหม่แล้วครับก็ยังไม่เห็นตัวผึ้งเลยครับ แม่วันนี้ไม่รู้จะเจอตัวผึ้งหรือเปล่าครับ ลองเข้าไปดูในนี้กันครับเผื่อจะมีครับ เนี่ยครับพุ่มไม้ตามในเลาะ ชายคลองในป่าอ้อยครับ นี่มันรอยอะไรแหลกๆโอ้ยโอ้ยจะล้มครับ รอยอะไรเอ่ยแหลกๆครับ ในนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ โอ้ กิโลโกกีก ตกต่ำตกสูงครับ หาตัวยากเหลือเกินครับ <laughs> ตัวผึ้งโอ้โห กว่าจะเจอ นี่ครับเดี๋ยวลองแหวกๆเข้าไปดูในนี้ครับเผื่อจะมีครับ โอ้โหโอ้โหลกอยู่ล้ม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  เอ้า มาเจอผึ้งอะไรไม่รู้ครับยาวๆเนี่ยครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวบังกล้อง เอ๊ะ ทำไมทำรังยาวๆ <laughs> ผึ้งใหม่ซะละมั้งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับน่ากลัวจะเป็นผึ้งใหม่แล้วล่ะครับ ยาวเหมือนมีดดาบ เอ้า เหมือนมีรอยคนตีแล้วแล้วครับ เฮ้ยมาช้ากว่าเขาหรือเปล่า ว้าย เนี่ยครับ โอ้โห มาช้ากว่าเขาซะแล้วครับ มีร่องรอยการตีครับเนี่ยครับ นี่เกสรครับเกสร อืมก็ลอยนานแล้วทำไมผึ้งยังไม่ออกครับหรือมาเกาะใหม่ เนี่ยครับ อ่า จังใสกันเนี่ยครับทำไมยังไม่ออก มาเกาะใหม่หรือว่ายังไม่หนียังไง โอ้ย เดี๋ยวไปดูไอ้พุ่มข้างนี้ครับ เจอมือดีตีออกหน้าไปแล้วครับแต่รอยเนี่ยรอยเก่าๆแล้วครับรอยนานแล้วครับแห้งหมดแล้วเนี่ยครับ น่าจะเป็นสิบวันได้แล้วมั้งเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันเก่าจัดแต่ทำไมผึ้งยังไม่ออก เนี่ยครับยังทำไมยังอยู่ ตัวก็ไม่ออกหากินด้วยครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูอีกพุ่มนึงโอ้ยตกหลุม เอ๊ะทำไมตกต่ำตกสูงจัง ไปดูตรงนี้อีกทีครับเผื่อตรงนี้มี เอาอีกแล้วลมอีกแล้วเอ๊ะมันเป็นยังไง บ้า <laughs> ทำไมตะเปะตะปะจังวันนี้ เอ๊ะรองเท้าบูทนี่ดีอย่างเสียอย่างจริงครับ ดีต้องลุยป่าครับลุยป่าป้องกันภัยสัตว์อันตรายครับแต่เดินนี่ไม่ดีเลยครับ โดนอะไรหน่อยนึงค่อยตะล้มสะดุดอยู่เรื่อย ป่าอ้อยรกครับ โอ้นี่ก็น่ามีไม่มีครับ เนี่ยครับ เอ้านี่ก็มีรอยตีครับ โอ้โหรอยรังใหญ่ด้วยครับนี่ครับรอยคราบดำๆ คราบขาวๆเนี่ยครับ โอ้ เสียท่าแล้วครับ โอ้ยเขาตีไปหมดแล้วเขตนี้ ไปไปไปออกเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันครับเลาะๆไปเนี่ยครับสักหน่อยนึง ไปครับ เมื่อกี้เข้าไปในนี้ครับพี่น้องออกมาตรงนี้ แล้วก็พุ่มนู้นครับไปครับเดี๋ยวไปดูทางนี้กันครับ รอยเขามาทำอะไรกันเนี่ยรอยหักต้นมงต้นมัน โอ้ โอ้รอยดักหนูครับเนี่ยครับ ร่องรอยการดักหนู มีสัญลักษณ์เนี่ยครับมัดติดไว้ เมื่อก่อนผมก็หาดักอยู่เหมือนกันครับเมื่อหลายปีก่อน ดักแทบทุกวันนะครับดักโอ้โหตลอดเลยครับทั้งกินทั้งขายครับสารพัดครับ แต่เลิกมาหลายปีแล้วครับ หยุด หยุดหาหนูนี่มาหลายปีครับหยุด แต่ชุดเก่าๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมก็ยังหากันอยู่เหมือนเดิมครับทุกวันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ไปกับเขาครับ ไปครับ เดี๋ยวไปหาทางนี้ครับ เนื่องจากผมผมอดนอนไม่ค่อยได้ครับอดนอนแล้วมัน เวียนหัวเวียนก้าวไปมั่วตัวหมดครับ มันโทรมครับพูดง่ายๆครับร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ครับไม่อยากอดนอน เลยไม่ค่อยได้ออกหากินกลางคืนครับ ออกหากินกลางวันอย่างเดียวครับ ต้นนี้ก็น่ามี โอ้ยไม่มีผึ้งเกาะ ไปไปเอ้า รอยเขาดักอะไรกันวะ นี่รอยเขาทำอะไรกันรอยดักนกกวักชัว ไปครับเดี๋ยวถอยกลับไปเรื่อยๆครับ ไปหาที่ใหม่เรื่อยๆครับตรงนู้นมันอยู่ใกล้คนทำงานครับไปไม่ได้ครับ มีคนพักร่มอยู่ครับแสดงว่าเขาต้องดูหมดแล้วครับ ไปครับถอย ย้ายที่ใหม่ครับ ไปครับเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าได้เจอผึ้งหรือยังไง ค่อยได้ชมคลิปกันต่อไปครับไปลุ้นๆด้วยกันครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ขี่รถมาตามทางครับมีตัวผึ้งบินตัดหน้าเข้าไปในป่ายางพารานี่ครับ เข้าไปแถบนี้ครับ ตามไปดูแล้วครับเขาห่วงครับ เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเขา เดี๋ยวจะมีปัญหากับเจ้าของครับเลย กลัวมันจะช้ากลัวจะมีปากมีเสียงกันครับผมเลย ออกมาก่อนครับเขาห่วงครับ ไม่เป็นไรครับห่วงก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันครับอันนี้ ผมเห็นตัวผมก็ต้องตามครับตามไป ทีแรกนึกว่าไม่มีคนอยู่ครับนึกว่าเขาไม่ห่วงปกติแล้วผมไปเขาไม่ค่อยห่วงครับป่ายาง ป่านี้เขาห่วงครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วครับบ่ายมากแล้วครับ ขี่รถมาจากทางนี้ครับ ตัวบินข้ามมาจากแถวนี้ครับบินแวบเข้าไปในนี้ครับหลายตัวครับผมสังเกตดู ก็เลยลองตามเข้าไปดูครับ <laughs> ผลปรากฏว่าเจ้าของเขาห่วงครับเขาไม่ให้ตีครับเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ไปครับเดี๋ยว วันนี้ ไม่ได้ครับสรุปแล้วไม่ได้ครับวันนี้ ก็เจอนู่นเลยครับที่เจอผึ้ง ร้อยที่เขาตีไปแล้วนู่นเลยครับต้นต้นข่อยใน ตรงป่าอ้อยตรงนู้นแหละครับแล้วก็มาเจอตรงนี้ครับตรงนี้รังเบ้อเร่อเลยครับแต่ ห่วงครับไปครับเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ